วันนี้แม่จะพาผัดไส้หมูค่ะทุกคน เราก็จะผัดเครื่องแกง เครื่องแกงก็จะมีพริกแกงเผ็ด แล้วก็กระเทียม หอมแขก ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกจ้า แค่นี้ หมูลงไป จะเป็นไส้ใหญ่นะคะทุกคน ไส้ใหญ่ที่ต้มแล้ว หั่นเป็นชิ้น แล้วก็เอามาผัดเข้ากันเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อความกลมกล่อมของนาง มันจะแบบว่าเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะทุกคน ก็ใส่มะเขือเทศลงไป เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ให้มะเขือเทศ ใส่น้ำล้างครกลงไปเลย เราก็จะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยค่ะ นี่ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาล น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส มีอะไรใส่ลงไป อยากใส่อะไรใส่ลงไปให้หมด ผงนัว อุ๊ย ไม่มีใครเห็น คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ รสชาติมันก็จะแบบว่า เปรี้ยวหวาน มันเค็ม ทิ้งไว้อย่างนี้สักพักนะคะ ให้มันเข้าเนื้อกัน ให้มันเข้าเครื่องกันก่อนทุกอย่าง แล้วบทสุดท้ายเราค่อยเติมผัก ผักที่เราใส่ก็จะมีต้นหอมกับกระเพรานะคะทุกคน ต้นหอมแม่ไม่มี แม่ก็ใส่หอมใหญ่ลงไป สุดท้ายก็ใส่กระเพราลงไปค่ะ กะเพราบ้านหอมมากเลยทุกคนค่ะ อื้อหื เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตักใส่จานเลยค่ะ เลิศมาก น่ากินที่สุดเลย อื้อหือ